สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะน้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจที่ YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม แมนครับ ครับผม
วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะคะ <laughs> ชาวบ้านเขาเลิกงานกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มีรถหนึ่งคันนะคะที่ที่เราจะต้องทำให้เสร็จภารกิจนะคะเพราะว่า
ครับ ครับผม
สามสองศูนย์ ดี ข้างหลังของเรานี้นะคะ จะเดินทางวันนี้ไปส่งยังบ้านคุณลูกค้าที่จังหวัดตราด ต้องถึงบ้านพรุ่งนี้เช้า
เอาฮอต
งงไหม
เอาฮอตมามือเศร้าคือผสมมือเศร้าครับ
ว่าใจเย็นทุกอย่างมันมีระยะทางอะ
อ๋อครับผมนึกว่าแต่เอาแค่จะมาแบบ ปี๊บเนี่ยนะ
ส่งเลยอย่างนี้ใช่ไหมนะคะคุณผู้ชมคะ
แมน ครับ
วันนี้เราจะมาทำการรีวิว Cat สามสองศูนย์ ดีนะคะและคันนี้จะทำการจัดส่งไปยังจังหวัดตราด
ครับผม ตราดนะครับ
เอาง่ายๆเลยขึ้นเทรลเลอร์คืนนี้พรุ่งนี้เช้าถึงบ้านคุณลูกค้านะคะ
ครับผม ครับผม
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าก่อนนะคะ คุณประยงนะคะ แล้วก็น้องประสิทธิ์อุตส่าห์มาเลือกซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ตัดสินใจอยู่แค่วันเดียวนะคะ
อืม ครับผม
ก็ทำการสั่งซื้อสั่งจองรถกับเราเลย
ครับ ตัวตัวด้านหลังของเรานี่เป็นเป็นรุ่นไหนนะครับผม
เป็น Cat สามสองศูนย์ ดี ค่ะ
เหรอครับ อันนี้ราคาค่าตัวเท่าไหร่ครับผม
คันนี้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้านะคะ ไปในราคา สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
โอ้โหนะครับราคานี้ถือว่า ราคา
แรงไหม
ย่อมเยา
ย่อมเยานะคะไม่แรงนะคะ
ย่อมเยาย่อมเยา นะครับ
ราคาย่อมเยา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องขอบอกคุณผู้ชมอีกนิดนึง
แมนครับ
อีกนิดเดียวนะคะ
ครับ
คุณลูกค้าขอมาก็คือคันนี้เป็นคันแรกนะคะเอาง่ายๆว่าเป็นมือใหม่
ครับ ครับ
ก็จะให้พี่โจรีวิวแบบละเอียดนิดนึงนะคะ
นาน
ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆของการทำงาน รวมไปถึงการดูแลรักษาแบบคร่าวๆ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่เข้าใจอะไรในระหว่างที่ทำงานก็โทรหาพี่โจหรือว่าโทรหาทีมช่างของเราได้เลย
ครับ ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ Cat สามสองศูนย์ ดี ในราคา สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทอ่ะจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ
ห้าพันบาทครับผม เดี๋ยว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 ถามก่อนถามก่อน
ฮะ อะไรคะ
ละเอียดนี้ต้องใส่เครื่องปั่นไหม
เอาบทไปเลยพี่ขอบทนะ
เอาบทไปเลยนะ
หนูขอบท
โอเคได้
นี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับกับผม เช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองมนนะครับ พร้อมกับตากล้องแสนสวนครับผมน้องเอิร์ธ
ค่ะแสนสวย แสนสวย
เอาแสนสวยป่ะ
นะคะ อย่าให้สวยแบบผิดๆนะคะ
นะครับ วันนี้ก็จะได้พบกับตากล้องแสนสวยนะครับ น้องเอิร์ธครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะครับ วันนี้ก็อย่างที่เรานะครับได้บอกกล่าวตั้งแต่เบื้องต้นไปแล้ว ว่าวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า
แคท
สามสองศูนย์ ดี นะครับคันนี้เราจะเดินทางไปยังจังหวัดตราดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ที่ไว้ใจ นะครับให้บริษัทเล็กๆของเรานะครับ ได้ดูแลสินค้าของท่าน
ครับผม
นะครับคันนี้เราจะเดินทางไปถึงบ้านคุณลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับก็น่าจะคืนนี้พี่เทเลอร์ก็น่าจะมาขึ้นรถนะครับ
ค่ะ
ระหว่างนั้นนะครับเรามาดูว่านะครับในราคาสองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ว่าบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับทำอะไรให้คุณลูกค้ามั่งนะครับ
ครับผม
อันดับแรกนะครับ ก็ที่ท่านมองเห็นนี่สีสันอ่าเจ็บจ้าแจมจรัดจรับแจมอันนี้คือคันนี้เราทำการทำสีใหม่หมดทั้ง
ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้
นะครับพร้อมกับตัวนี้โอ้โหอันนี้เราลืมบอกไปนะครับคันนี้มีระบบรายหัวเจาะมาด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ครับผม
นะครับรายหัวเจาะตัวนี้เราก็ทำการติดตั้งขึ้นให้ใหม่นะครับพร้อมกับระบบวาล์วแบบมาตรฐาน
ครับผม
จาก จากไอ้ระบบวาล์วนี่คือเป็นของนอกกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ค่ะ
นะครับทุกอย่างติดตั้งกันแบบอ่า ไอ เอส โอ หรือว่าตามระบบที่เขาวางแผนกันมานะครับระบบสากลนะครับก็คือพูดง่ายระบบที่เราเดินให้ใหม่นะครับ
ระบบสากลระบบสากลนะคะ
เป็นระบบตามมาตรฐานนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ออกแบบมานะครับ ไม่ใช่ว่าเดินอ่าอีกระบบหนึ่งนะครับ ใช้กับอีกระบบหนึ่งไม่ใช่นะครับ เราทำเป็นแบบระบบมาตรฐานอ่ะนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ สีสันทำให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีกระจกมองข้างให้ท่านนะครับ ซ้ายขวา
ครับผม
นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างตัวนี้เป็นอะไรครับ ไฟส่องสว่าง
เป็น เป็นของใหม่ให้เลยนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะติดตั้งให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ
โอ้โห บอกไปเพิ่งเป็นหลอดไฟเลยนะ
แอล อี ดี
โอ้ยเนาะ
นะคะ
เอาตอนตอนเที่ยงเขายังครับ ตอนเที่ยง
ไม่ไม่ก็คือแบบว่าไอ้นี่ บ้านเก่าไงบ้านเกิดใช่บ้านเกิดใช่
เอาบ้านเก่าบ้านเกิดเนาะ อ่ะครับสั่นครับ
<laughs>
แล้วก็
ติดตะแกรงกันกระจกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ติดบันไดข้างเก๋งแบบวางรองเท้านะคะ อันนี้สำคัญมากๆ พี่โจ้เคยบอกแล้วทำไมถึงต้องมีบันไดข้างเก๋งนะคะ
ครับก็คือ
โอเค เอาใหม่
อา <coughs> ที่เราให้ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะครับ
เอาใหม่ เอาให่ม่
ก็คือเพื่ออ่าช่วยนะครับในการทำความสะอาดของระบบแอร์
<laughs> ครับผม
นะครับก็คือแอร์ของท่านก็จะไม่ตันเร็วครับแอร์ของท่านก็จะเย็นฉ่ำตลอดกาลเวลานะครับภายในเก๋งจะไม่มีฝุ่นไม่มีขี้โคลนนะครับ
นะ ครับผม ค่ะ
ก็คือเวลาทำงานนะครับ สามารถวางรองเท้าได้นะถ้าตอนเช้าๆหรือว่าตอนเที่ยงสามารถวางกับข้าวได้ครับ
ใช่ค่ะ ตอนเย็นๆล่ะคะ
ครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเราก็สามารถวางแก้วเบียร์ได้กันเลยทีเดียวเชียว
โอเคนะคะ
นะครับก็แล้วแต่ท่านถนัดนะครับอ่ะ
แล้วแต่สะดวกนะคะ
อ่ะแล้วก็สีสันเองบอกไปเอาตอนล่างบอก
ช่วงล่างช่วงล่างก่อนไหม <laughs> ช่วงล่างคุณผู้ชมค่ะทุกคันเลย
ว้าว
แล้วก็จะทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำนะคะ
ครับ แม่แล้ว
เสริมเฟรมให้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเดิมๆนะคะ
นะครับ
ตอนแรกรถคันนี้มาเป็นใบแท็กที่มีความกว้างขนาด
ครับผม
หกสิบ เซน อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นของใหม่ให้กับคุณลูกค้านะคะ
ครับผม อันอันอันนี้คิดตังค์ไหมครับผมอันนี้คิดตังค์ไหมครับ
อันนี้เรามีการคิดเงินเพิ่มนะคะ
นะครับ อันนี้ก็คือคุณลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มไปนะครับ นอกจากนอกเหนืออะไรราคาตัวรถที่เราทำการ
ใช่แล้ว
อ่าตกลงกันนะครับ เพราะว่าเราทำการซื้อขายในระบบมาตรฐาน
ค่ะ
หรือว่าระบบที่ตัวรถมาจากญี่ปุ่นสมมติว่าตัวรถมานะครับใบแท็กหกสิบเซนครับเราก็จะสรุปราคากันในระบบหกสิบเซนถ้าท่านเพิ่มเติมใบแท็กเพิ่มเติมระบบลายหัวเจาะอันนี้เราก็จะคิดเป็นในระบบที่เราทำการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ครับผม โอเค
นะครับ อันนี้สติกเกอร์แดงๆอันนี้ไม่ใช่อย่างอื่นอย่างไกลนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้คุณลูกค้าให้แปะไว้ เพื่อจะได้รู้ว่าไปทางนี้คือข้างหน้า
ใช่แล้วนะคะ
นะครับที่มีสติกเกอร์นี่คือข้างหลังนะครับ เนื่องจากว่าคุณลูกค้า
บอกเลยว่าคุณลูกค้ามือใหม่นะคะมือใหม่มากๆนะคะ
มือใหม่นะครับผม นะครับ เราก็ทำการติดตั้งให้คุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยอ้าว ระบบระบายความร้อนนะฮะเราทำการเจาะแผงให้ท่าน
เจาะแผงข้างค่ะ
นะครับนี่มาเบิ่งพี่น้องสวยนะครับ อันนี้เราทำให้ท่านเสร็จสรรพดูดูภายในดูภายในดูภายในครับ
ว้าว นี่นะคะ
โทษ
อันนี้คือภายใน
อันนี้คือระบบภายใน อันนี้ก็จะเป็นอ่าคอยล์ร้อนของระบบแอร์
ครับผม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบอินเตอร์คูลเลอร์ของเครื่องยนต์
ค่ะ
นะครับ ก็คือนะครับภายระบบภายในนะครับ เราทำการล้างทำความสะอาดอัดฉีดและเสร็จสรรพเรียบร้อย แผงนะครับ ถ้าเกิดตัวไหนผุชำรุดเสียหายทำการตัดแล้วก็ปั๊มให้ท่านใหม่
ใช่แล้ว
นะครับ อันนี้เราทำการติด ฟองน้ำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ตัวนี้มีกระปุกพักหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
นะคะ
แล้วก็ตัวปรับ control อยู่ตรงนี้นะครับ ผม
อันนี้ปรับได้สีระบบมาตรฐานนะคะ
ถูกต้องครับผม
ส่วนตรงนี้ก็เป็นกรองอากาศนะคะ คุณลูกค้า
อันนี้เป็นกรองอากาศครับอันนี้
ควรจะทำความสะอาดทุกวันนะคะ
แม่นแล้ว
ในส่วนของกรองอากาศ
ครับ
ปกติถ้าจะต้องเปลี่ยน อันนี้เราเห็นในคู่มือ ปกติก็คือ
ครับ
หนึ่งพัน ชั่วโมง ควรจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าแนะนำนิดนึงก็ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะคะถ้าเกิดว่าหน้างานฝุ่นละอองเยอะอะไรเยอะเจ็ดร้อยแปดร้อย
แม่นแล้ว ครับ ครับ ครับ
ชั่วโมงก็เปลี่ยนได้แล้วนะคะควรทำความสะอาดทุกวัน
ครับถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่า
ถ้าไม่มีปั๊มลมสำหรับเป่า
แม่นแล้ว
คุณลูกค้าสามารถใช้มือเคาะหรือว่าเอาไม้เคาะได้นะ
ครับผมอันนั้นคือเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าอันนี้คือข้อแนะนำจากใจจริงของระบบ
นะคะสำหรับกรองอากาศตรงนี้ใช่ค่ะ ใช่
ของฝ่ายขายพี่บ้าพี่บอของเราสองคนนะครับ
ค่ะ นะคะ
ถ้าเกิดว่ากองอากาศของท่านตันนะครับ ท่านไม่มีอ่าปั๊มลมหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป่านะครับ แนะนำให้ท่านซื้อของใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับผม
ใช่ <laughs>
จบข่าวครับ
โอเคนะคะก็นี่แหละปกติกรองอากาศนะคะ ทุกๆ หนึ่งพัน ชั่วโมงจะเปลี่ยน
ใช
แต่เราไม่จำเป็นต้องไปยึดตามนั้นดูที่หน้างานนะคะ
่ ครับผม
แต่ที่สำคัญควรจะทำความสะอาดทุกวัน
ครับ
เพราะว่ากรองอากาศถ้าเปรียบกับอวัยวะในร่างกายเราเหมือนอะไรพี่โจเหมือนขนจมูก
เหมือนปอด เหมือนปอด
เออเหมือนขนจมูกคอยอะไรคอยกรองสิ่งสกปรกนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นต้องดูแลนิดนึง โอเคต่อต่อ
ครับ นะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมานะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นรถปีอะไรครับ
สองพันสิบสาม เป็นรถซีเรียนสูงเลยนะคะสำหรับคันนี้
นะครับเป็นปีสองพันสิบสามแล้วส่วนสีสันนะครับ เราก็ทำให้ใหม่ สติกเกอร์ก็ติดให้ใหม่
บอกเลยว่าแจ่มมาก นะคะสีสันแจ่มมาก
นะครับแล้วก็เป็น สาม เอ็ม นะครับ ก็เลยทีเดียวเชียว อ้าวมองเห็นบ่เอิด
ใช่ครับ มองเห็นมองเห็นพี่โจเห็นเห็นเห็น
เห็นบ่ เห็นอยู่บ่
นะคะ
นะครับ เราจะไปดูฝั่งทางปั๊ม
ฝั่งฝั่งด้านนี้เราไม่มีสปอตไลท์แต่ว่าเห็นโอ้อันนี้ก็คือในส่วนของปั๊มไฮดรอลิก
ฝั่งนี้ไม่มี
คุณผู้ชมไม่ทุลักทุเลหรอกเห็นกันอยู่เนาะ
นะครับ เห็นอยู่เนาะ
นะคะ เดี๋ยวดิฉันก็ไปปรับแสงในตัดต่ออีกทีนึง
นะครับปั๊มไฮดรอลิกอันนี้คือเป็นปั๊มเดิมๆนะครับ เราไม่ทำการอ่าถอดหรือว่าทำการตรวจเช็คนะครับ อันนี้มาสวยมากๆนะครับทุกอย่างไม่ขยับนะครับ
ใช่ค่ะโอ้อยากให้เห็นเด้เนาะพี่น้องอยากให้เห็นเด้
ปั๊ม น็อตทุกตัวครับ ไม่มีรอยถอดนี่เดิมเบื้องเลยครับสวยนะครับนี่ไม่มีรอยถอดนะครับนี่เห็นไหมครับ
ค่ะ
ก็เอาแบบล่างๆเอาเลยนะนะเนาะ
อืม
เห็นไหนมันคำมันเหมือนมันแล้วคำเนาะนะครับ ก็กองไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ใหม่ครับผมสองตัวนะครับแล้วก็
แต่มาสวยจริงๆค่ะคันนี้คุณผู้ชมค่ะ
กรองน้ำมันเครื่องนะครับทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดครับอย่างที่บอกไปนะครับทุกคลิปนะครับรถที่ทำการซื้อขายจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราครับระบบของเหลวเราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิงน้ำมันโซล่ารวมถึงน้ำมันไฮดรอลิกนะครับถ้าเกิดการเสียหายขึ้นมาแล้วก็รวมถึงระบบไส้กรองไส้กรองมีอะไรบ้างครับหนึ่งกรองอากาศสองกรองโซล่า
ครับผม กองเครื่องกองไฮดรอลิกค่ะ
กรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิก นะครับทำการเปลี่ยนใหม่ให้ท่านนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ซื้อรถจากเราไปมืดบ่
ครับผม
ถ้ามืด
เลิศเลิศเลิศ
ถ้ามืดจะต้องมีได้
อ๋อไม่มืดไม่มืด
ไม่มืด
โอ้เดี๋ยวอยู่หนูอยู่ทางนี้ดีกว่า
อ่ะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ซื้อขายกับทางบางนาแทรคเตอร์ เรามีการรับประกันสินค้าให้คุณลูกค้าหนึ่งเดือนเต็มนะคะ
ครับ ครับยกนิ้วเลยครับ
สายไฮดรอลิกนะคะแต่ว่าก่อนจะส่งคุณพี่ทำยังไงจ๊ะ
นะครับสายไฮดรอลิก
ก่อนจะส่ง
ก่อนที่เราจะส่งนะครับ เราทำการตรวจเช็คให้ท่านนะครับ ก็คือก่อนที่เราประกอบเสร็จเราประกอบเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการจับ pressure แล้วก็ทำการตรวจเช็คระบบสายไฮดรอลิกต่างๆนะครับทางคันรถ
ค่ะ
ถ้าเรามองดูด้วยตาเปล่าว่ามันใกล้จะชำรุดเสียหาย เราทำการเปลี่ยนให้ท่านเลยนะครับ แล้วก็ทำการอัดระบบ
ว้าว
pressure ต่างๆ ตรวจ test สายทุกระบบนะครับ ว่าอันไหนดีไม่ดีถ้ารั่วซึมเปลี่ยนให้ท่านใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็พูดง่ายๆถึงว่าเราไม่รับประกันแต่เราก็ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะครับเชื่อถือได้ในมืออาชีพของเราไม่ต่ำกว่า
ใช่แล้ว นะคะ
สามสิบปีนะครับ
นะคะ
แล้วก็หน้า arm ครับทำการเสริมให้ท่านนะครับ หน้า arm หลาย ๆ ท่านบอกว่าเสริมทำไมนะครับ แต่ถ้าท่านไม่เสริมก็บอกเรานะครับ เราก็จะไม่ได้เสริมให้ท่านนะครับแต่ข้อดี
บอกได้บอกได้แต่ถ้าไม่บอกเราเสริมให้ทุกคันนะคะ
นะครับข้อดีก็คือเวลาเราขุดดินนะครับ เราอุ้มดินหนักๆนะครับ ตรงนี้มันจะโดนเศษดินหรือว่าเศษหินที่เราอุ้มมา
ครับ
พอมันโดนอ่าเส้นที่เราเสริมไปมันก็จะแตกละเอียดนะครับ แต่ถ้าไม่โดนนะครับ มันก็จะทำให้หน้า arm ของท่านบุบนะครับ อันนี้ บอกให้ท่านไว้นะครับแล้วก็มุ้งกีนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นมุ้งกีห้าฟันมาจากโรงงานนะครับ เราก็ทำการเสริมข้างให้ท่าน แล้วก็เปลี่ยนฟันนะครับ เปลี่ยนฟันให้ใหม่สี่ฟัน
นี่นะคะ คันนี้มาสวยๆเลยคุณผู้ชมนี่สัญลักษณ์แคทยังอยู่อยู่เลย
ไอ้ห้าฟัน นี่สวย แล้วก็ด้านหลังครับด้านหลังนี่ไม่ได้เสริมเลยนะครับ นี่ดูครับ
อันนี้คือมาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ
ด้านหลังนี่มาเดิมๆครับนี่ นี่มาเดิมๆนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือถ้าแกนกระบอกตัวไหนเป็นรอยนะครับ เราทำการอัพโคมให้ท่านใหม่
ใช่ค่ะ
ก็จะล่าช้าไปหน่อยนิดนึงนะครับ วันสองวันนะครับ แต่ส่วนบูชสลักทุกจุดถ้ามีการหลวม เราทำการเสริมซิม เปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักให้ท่านแบบสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเชียว
ว้าว
นะครับอ่ะ
นะคะ เดี๋ยวให้พี่โจพาดูภายในห้องโดยสารหรือว่าภายในเก๋งหน่อยนะคะ
เสร็จเรียบร้อย ระบบภายในเก๋งนี้มองเห็นต่อเนาะเออเนาะ
น่าจะเห็นนะ เพราะว่าสปอตไลท์อยู่ทางนี้ ต้องเปิดประตูตอนตอนพาคุณผู้ชมดูหน่อย
อ่ะ
อ่ะให้พี่โจลองขึ้นไปก่อน ต้องขออภัยทั้งคุณลูกค้าคุณผู้ชมด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะเสร็จกันนะครับ วันนี้ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็พยายามนะครับทำให้สุดความสามารถ โอ้มีไฟพร้อม
มีบอเออจังไหนก็เห็น
อ่ะมองเห็นบอก
นะคะ อันนี้ขอละเอียดนิดนึงนะคะ
แบบปนได้เป็นบอก
ใช่ใช่เพราะว่าคุณลูกค้าอย่างที่บอกไปมือใหม่หัดขับ
ไม่เป็นเลยนะครับอ่ะ
นะจ๊ะ
นะครับเรามาดูระบบภายในนะครับ อันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ นี่นะครับ เรามีไฟ นะครับ นี่ไฟเก๋งนะครับ เสร็จสรรพให้ท่าน แล้วก็สลูปนะครับ ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
พี่โจมองเห็นไหมกล้องชัดอยู่ใช่ไหมโอเคค่ะ
นะครับ ชัดอยู่จ้ะ ชัดชัด
เนาะดูไมค์เสียงเข้าไหมทั้งสองตัวเวลาพูด
เข้าครับผม
โอเคค่ะเอาต่อ
นะครับ ดูดูดูแลดูแลลูกด้วย
กลัวจะไม่เห็น
ดูแลลูกด้วย
ได้ได้ได้ไปกับผู้
นะครับ นะครับ เราก็จะมาดูระบบภายในกันนะครับ ระบบภายในนะครับ นี่หน้าจอของเรานะครับ นี่ เสร็จสรรพเรียบร้อยได้เราขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสวิตช์นะครับ นี่ ครับหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ครับมองเห็นเปล่าเนาะอ่ะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่านะครับพอเราพอเราเปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ หน้าจอเขาจะขึ้นอ่าเป็นกล้องมองหลังนะครับ ท่านก็เปิดแผงนี้ออกมานะครับถ้าท่านหนึ่งก็กดคำว่าโอเคครับหน้าจอก็จะกลับไปตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกจความร้อนเอ่อเกจโซล่าความร้อนของไฮดรอลิกความร้อนของหม้อน้ำอันนี้ก็จะเป็นไมล์ชั่วโมงครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เราเพิ่งจะลองระบบไปนะครับสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เกจความร้อนก็จะขึ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดสวิตช์ไฟนะครับ จะได้มองเห็นนี่เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราปุ่มต่างๆก่อนนะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ มองเห็นป่ะเนาะ อ่านะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกอันนี้ก็จะเป็นเต่ากระต่ายนะครับสำหรับตัวเดินอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ auto นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปิดเสียงอันนี้ปรับโหมดครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นที่ปัดนะครับ กระจกนี่ นะครับนี่ ก็จะมี low มี high นะครับนี่มันก็จะมีสองสวิตช์อ่าปิดที่ฉีดน้ำกระจกครับนี่ นะครับนี่ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ นะครับ กดอันแรกขึ้นบูมกดอันที่สองขึ้นหัวเก๋งนะครับกดอีกทีปิดกดครั้งแรกเฉพาะบูมกดครั้งที่สองหัวเก๋ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะขอ อันนี้ก็จะเป็นตัวตัดฟิว ครับ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็จะเป็น volume นะครับ มองเห็นไหมเนาะอันนี้เป็น volume ครับสำหรับเร่งเครื่อง ครับทีนี้ผมตั้งให้ท่านเป็นโหมด eco นะหรือว่าโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็อ่าเลขสองนี้ก็คืออัตราการเร่ง นะครับ ก็คือท่านบิดก็จะเป็นสามสี่ห้านะครับก็คือจะมันจะควบคุมตัวนี้นะครับหก เจ็ด แปดเก้าสิบนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นสิบ นะครับ อันนี้อยู่ในโหมด auto auto ก็คือจะพอเราแตะ control ตัวนี้ ทุกระบบนะที่เป็นระบบอ่าควบคุมนะครับคันเร่งก็จะเร่งขึ้นมานะถ้าเรากด กดปิด auto นะครับ ก็คือเครื่องจะเร่งตลอดนะครับนี่ อ่า นะครับนี่ให้ผมเร่งที่สิบนะครับนี่ในนี้อยู่ในโหมด auto นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแอร์นะครับนี่ระบบแอร์ก็จะมีให้ท่านเลือกแบบไหนครับเดี๋ยวผมขอเลือก เราต้องให้หมุนเวียนในนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้ พัดลม นี่อุณหภูมิครับ เย็นแค่ไหนก็เลือกเอานะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นสวิตช์ ไฟบนหัวเก๋งนะครับนี่ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มอะไรเราติดเรียบร้อยครับฝั่งมือนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มแตร นี่นะครับ อีกฝั่งนี้นะก็จะเป็นการเบาเครื่องของ auto นี่ครับเป็นเรื่องภาษามาคือเป็น auto มือนะครับ แล้วเรากดอีกทีก็จะเร่ง แล้วกดอีกทีก็จะเบากดอีกทีก็จะเดินเบา อ่า อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องทิ้งไว้สักพักนะกดอีกทีก็จะเดินเบา น่ะเห็นไหมครับอ่าเข้าใจตรงกันนะ นะครับก็คือมันจะเป็นสาม step นะถ้าเร่งแล้วกดอีกทีเครื่องเร่ง แล้วกดอีกทีจะเบาเบาในรอบนี้ก็คือรอบเดินต่ำนะครับอยู่ประมาณอ่าแปดร้อยแปดร้อยรอบนะถ้ากดอีกทีก็จะเหลืออยู่ประมาณร้อยรอบหรือว่าสองร้อยรอบนะลองดูนะครับ อ้าวไม่ใช่เวลายังไม่ได้อ่าปล่อยไปก่อน อ่าเบา ต้องทิ้งช่วงเวลาไว้มาสักสองสามชั่วโมงสองอะไรสองสามนาที นะครับ แล้วเรามากดนะครับเครื่องจะเป็นเดินเดินเบา นะครับ ทิ้งไว้สักพักก่อน เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าได้ยังนะ ประมาณหนึ่งนาทีแล้วผมจะไม่ผิด กดนะครับ ก็ไม่ได้ ต้องรอให้มันนานๆก่อนนะครับ ประมาณสักสามนาทีนะครับกดมันก็ถึงจะเดินเบามันจะเป็นสาม step นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองระบบอ่าให้ท่านดู พอคร่าวๆอ่ะคุณหนู
มาจ้า
แบบคร่าวๆนะคะวันนี้
ค่ะโอเค
อ่ะ เราจะมาลองระบบ auto กันนะครับ โต้ก็คือยกครับ
แป๊บนึงนะพี่โต้หนูขอถอยหลังก่อน โอเค
ครับ ว่ามานี้ก็ นะครับ ครับ ร้อยครับก็ความร้อน พอ ปากหอมคอนะครับในระบบนี้ครับเพราะว่ามันมืดค่ำแล้วนะครับ เพราะว่ามันมันมันมืดแล้ว
โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ลองนานลองเสียงดังมากไม่ได้เนาะเนื่องจากพื้นที่บริษัทของเราอยู่ใกล้กับหลาย
ครับ
ๆ หมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะสิลองเรียนพี่น้อง
แม่นครับเพราะว่าที่แรกเขาอยู่กลางทงพี่น้องพอพอเจริญมาปุ๊บหมู่บ้านก็ตามมาครับต้องทำใจนะครับ
ใช่ค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดนะคะ
ครับ
ที่สนใจรถขุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
เน้นย้ำเลยนะคะว่าร้านของเราเป็นเก่าญี่ปุ่น ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ
ครับผม
ใช้งานที่ญี่ปุ่นเพียงประเทศเดียวนะคะแล้วก็
ครับไม่ปล่อยเช่า
ใช่ไม่ปล่อยเช่า
ไม่ตีเทิร์น
ถูกต้องค่ะ
นะครับนำเข้า
เรานำเข้าแล้วก็จำหน่ายอย่างเดียวนะคะ
ขายอย่างเดียวครับผม
สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างต้นนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเริ่มให้เทคแล้วเด้นะคะ
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ร้านของเรานะคะ มีทั้งบริการตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้นะคะเช็คทำสีไม่ทำสี
ครับ
อันนี้คุณผู้ชมอยากได้แบบไหนมาว่ากันได้
ครับ นะครับสีสีสี
ส่วน สีอยากจะได้เป็นสีอะไรได้หมดเลยนะคะ
สีเอาสีเนี่ย ครับผมครับ
แล้วก็ในส่วน
สีขาวได้ไหมครับ
ได้
สีดำ
ได้
สีเทา
ได้หมดนะคะ
สีแดง สีชมพู
ยกเว้นสีธัญญานะคะ
เสียใจไปดาวสองคน
นะคะก็อย่างที่บอกไปส่วนในเรื่องของราคา
ครับ ครับผม
อันนี้บอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าถ้าสะดวกแนะนำให้เดินทางมาดูสินค้าที่ร้าน
ครับ ครับผม
มาเจอสินค้าตัวจริงที่ร้านมาทดลองขับ
ครับ
ราคามาว่ากันได้นะคะ
ครับผม
เพราะว่าราคาที่เราบอกไปข้างต้นนี่คือราคาที่เราตกลงกับคุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นท่านจะอยากได้ถูกขึ้นเอ้ยอะไรนะ
ใช่ครับ
ถูกลงนะคะ หรือว่าแพงขึ้นอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าต้องการเลยนี่นะคะบอกพีทพี่น้องนะคะ
ครับผม นะครับถูกขึ้นเลยพี่น้อง
อยากเมื่อนอนเลยอยากเมื่อนอนแหละ
เอาห่วงนั่นวะนะครับก็อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะครับรถแต่ละคันถึงจะเป็นรุ่นเดียวกันครับแต่รถราคาไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่หนึ่งสภาพอัตราการแลกเปลี่ยน
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
นะครับแล้วแต่มูริดำเนา นะครับก็
เอาใหม่คุณผู้ชมอย่างนี้
ครับ
ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างหลักๆเลยขึ้นอยู่กับเรทเงินหรืออัตราการแลกเปลี่ยนนะคะเพราะว่าร้านเราขายรถตามต้นทุน
ครับ เลทเงิน ใช่ครับ แล้วก็สภาพ
สองสภาพรถสามสิ่งที่คุณลูกค้าต้องการนั่นแหละค่ะ
ครับผมเอาอย่างคันนี้คันนี้เราจบไปในราคา
สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
สองล้านสามแสนห้าหมื่นอันนี้คือยังไม่รวมภาษี
ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ
มูลค่าเพิ่มแล้วก็ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับที่คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ที่คุณลูกค้าแจ้งมานะครับ
ต้องการ ใช่ค่ะเพราะอย่างบางคันคุณลูกค้าอยากจะติดตั้งลายหัวเจาะเพิ่มที่รถเดิมๆไม่มีมาอันนี้ก็จะมีค่าเดินระบบนะคะอยากเปลี่ยนใบแท็กก็จะมีค่าเปลี่ยนถ่ายใบแท็กอะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม ครับผม
โอเคตามนั้นเลย
ครับผม
นะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดทางเทคนิคทางคำพูดอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าด้วยสถานการณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ
เนาะเดี๋ยวเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ